ครับ สวัสดีครับ บ้านน็อคดาวน์ ป.ตั้งเจริญนะครับ วันนี้นะครับ พาแนะนำบ้านนะครับ อีกหนึ่งหลังนะครับของทางทีมงานนะครับ เป็นอีกหนึ่งทรงนะครับ เป็นทรงโมเดิร์นนะครับ เป็น โครงเหล็กนะครับ หลังนี้ ที่สำคัญหลังนี้นะครับ ราคาประหยัดนะครับ เป็นบ้านราคาประหยัดนะครับ ราคาไม่ถึงแสนนะครับ เนี่ย นะ มีขนาดความกว้างนะครับ สามเมตรนะครับ ความยาวที่ห้าเมตรนะครับสามคูณห้าเมตรนะครับ สูงจากพื้นนะครับ เราให้ที่เก้าสิบเซนนะครับ เป็นบันไดสามขั้นนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับด้านหน้าเป็นระเบียงนะครับ กว้างสามคูณ หนึ่งจุดห้าเมตรนะครับ เสานะครับ เป็นเสาหน้าสี่นิ้วนะครับ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ หลังนี้นะครับเรามีคิวส่งนะครับที่อำเภอน้ำยืนนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ก็ทีมช่างก็อยู่ในช่วงของการเก็บงานนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะให้เห็นถึงรายละเอียดกับการส่งมอบด้วยนะครับ กับ การเก็บงานที่หน้าร้านแล้วก็ไปถึงที่บ้านลูกค้านะครับ ครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ เราให้เป็นช่องแสงนะครับ สองช่องนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกที่จะ เป็นบานหน้าต่างเปิดก็สามารถที่จะบอกกับทีมช่างได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้าอยากได้เป็นช่องแสงนะครับ พื้นนะครับ เราปูด้วยแผ่นซีเมนต์บอร์ดนะครับ หนาสิบหกมิลนะครับ ขึ้นมาเป็นบันไดสามขั้นนะครับ ไปเก็บสีที่หน้างานนะครับ ครับ แล้วก็ถึงขั้นตอนการจัดส่งนะครับ ก็ทีมงานก็กำลังยกบ้านขึ้นนะครับ แล้วก็จะถอยรถเข้านะครับนี่ ครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับออกเดินทางกันนะครับ อ่า ครับสำหรับบ้านตอนนี้นะครับ ก็ถึงที่หมายเรียบร้อยนะครับ เหลือขั้นตอนการนำลงรถนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบ้าน ครับ ก็จะพาเดินดูด้านบนนะครับ เป็นบันไดสามขั้นนะครับ เดินดูด้านบนนะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นระเบียงนะครับ ระเบียงมีความกว้างที่ หนึ่งจุดห้า ครับคูณสามเมตรนะครับ แล้วก็มีหน้าต่างนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหน้าด้านใส่ด้านข้างนะครับ นี่ครับประตูนะครับ ประตูผมให้เป็นบานไม้เลยนะครับ ไม่ใช่ พี วี ซี แต่อย่างใดนะครับ เป็นบานไม้ทั้งวงกบทั้งประตูเลยนะครับ ช่างก็เหลือการเก็บสีด้านในนะครับ ทาสีพื้นให้นะครับ นี่นะครับ เราใส่ไฟนะครับ เป็นกล่องไฟให้นะครับ แล้วก็มีช่องแสงด้านข้างนะครับ ด้านละสองช่องนะครับสำหรับความกว้างนะครับ ห้องนี้นะครับ สามจุดห้า เมตรคูณสาม เมตรนะครับกว้างๆเลยนะครับสำหรับห้องนี้มีปิ๊กปลั๊กไฟมีสวิตช์ครับ มีหลอดไฟให้นะครับ นี่นะครับ ครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็โทรสอบถามนะครับได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด ได้เลยนะครับ ที่บ้านน็อคดาวน์ปอตั้งเจริญนะครับ สามารถ โทรสั่งซื้อสั่งผลิตกับเราได้เลยนะครับ สำหรับราคาบ้านหลังนี้นะครับ อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ ไม่ถึงแสนนะครับ จะได้สวยๆอย่างนี้ไปเลยนะครับ ก็ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ก็เหลือทาพื้นนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับ วันนี้ก็ทีมงานก็จะทำการเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ